สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพิจิกครับ วันนี้ผมจะมาเปิดตัวตนของคนลัคนาพิจิกพร้อมกับ เปิดเนื้อคู่ของคุณ ว่าเนื้อคู่ของคุณลักษณะที่ถูกต้องต้องเป็นยังไงตามหลักเกณฑ์ของโหราศาสตร์ไทย มีหลายเกณฑ์นะในการหาเนื้อคู่เนี่ย มีหลายเกณฑ์มีหลายตำราแต่ละตำราพูดไม่เหมือนกัน แต่อันนี้เราจะใช้เกณฑ์ของโหราศาสตร์ไทยที่ผมพอมีความรู้พอมีวิชาเอามาแบ่งปันแชร์กันสู่ทุกท่านชาวลัคนาพิจิกอันเป็นที่รักของผมเพราะทุกท่านจะรู้ว่าผมชอบลัคนาพิจิก เพราะผมเป็นพิจิก ผมให้ความสำคัญกับคนลัคนาพิจิกในช่องผมมากๆสิบนาทีต่อไปนี้จะพูดเต็มๆนะ ลัคนาของพิจิกเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวอังคารนะกล้าแข็งขยันให้ทายอังคารท่านรู้ลักษณะผมเหอะกล้าแข็งขยันให้ทายอังคารนะ ลัคนาพิจิกเนี่ยมีดาวอังคารเป็นเจ้าเจ้าตนุและมี อ่าบางบางตำราบอกว่ามีดาวเกตนะ หรือดาวพลูโตเนี่ยเป็นผู้ร่วมพลังในยุคใหม่ แต่โดยหลักเกณฑ์ของไทยแท้ๆแล้วเนี่ยดาวอังคารคือหัวใจของชาวพิจิกเลย คือดาวแห่งพลังความมุ่งมั่น ความลึกลับ และลึกในอารมณ์ นะคนลัคนาพิจิกเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาหรอกนะ เซนส์ก็แรง และที่สำคัญคนลัคนาพิจิกเป็นนักรักเลย พูดตรงๆถูกไหม คุณคือคนที่ ลื่นเป็นปลาไหล เพราะคำพูดคุณนี่เป็นเสน่ห์ในตัวคุณมากๆรักสุดแต่เวลาเจ็บเนี่ยคุณจะจับมีดมากรีดแทงตัวเองอีกรอบนึงเพื่อดูว่า ความรู้สึกเจ็บนั้นมันเป็นยังไงวะ แล้วก็จำแล้วก็กลับคืนไปสิบเท่านี่คือชาวพิจิก เป็นนักวิเคราะห์ เก่ง อารมณ์วิเคราะห์คนอื่นเก่ง มีพลังในการเปลี่ยนวิกฤตและพลิกวิกฤตและมีพลังชีวิตที่สูงมากๆลัคนาพิจิกเนี่ย คือความลึกลับที่มีอยู่ในโลกนี้คือชาวพิจิกเลย นิสัยพื้นฐานนะ พิจิกเป็นคนเข้มแข็ง ลึกๆแล้วเนี่ย พวกคุณอ่อนไหวสิ่งที่พวกคุณแสดงให้คนอื่นเห็นว่าคุณเข้มแข็งนั้นนะ เป็นเปลือก ที่คุณเอาไว้ป้องกันตัวเองต่างหากถูกไม่ถูกพิจิก ไม่ชอบคนจริงไม่ชอบคนไม่จริงใจไม่ชอบคนโกหก รู้ทันคนบางคนโกหกเนี่ยพิจิกจะจับได้ก่อนเพื่อนเลย แต่อยู่ที่จะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเอง ภายนอกบางคนอาจจะดูนิ่งนะแต่ใจมึงร้อนเป็นไฟแน่นอนพิจิก มีแรงดึงดูดคนแบบแม่เหล็ก ถ้าคนเป็นนักพูดพลังจักรวาลเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นพิจิก รู้สึกว่า ความอายเนี่ยไม่มีในตัวคุณหรอกในตัวคนพิจิกนะ คุณจะพูดเสมอว่าด้านได้อายอด แต่นะครับผม ถ้าโดนหักหลังเนี่ย โอ้โห อย่าคิดเลยว่าเขาจะกลับไปหาคุณเป็นครั้งที่สอง สิ่งที่สำคัญก็คือเขาจะเอาคืนคุณอย่างสาสม ถ้าคุณหักหลังชาวพิจิก ทีนี้ผมให้ห้าข้อถ้าจะจีบชาวพิจิกนะ ใครที่มีแฟนเป็นพิจิกมาฟังทางนี้ หรือใครจะจีบคนพิจิก เริ่มต้นอย่างจริงใจเลย ไม่ต้องพูดเยอะ พูดให้ชัดขอจีบได้ไหม ชัดไปเลย พิจิกชอบ อย่ามาเล่นเกมยึกยักน่ารำคาญ อย่างที่สอง ให้ความรู้สึกปลอดภัย ถ้าเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วเขานอนแหกแข้งแหกขาตดได้อย่างเงี้ย ใช่ นี่คือเขาปลอดภัย อย่างที่สาม พูดให้น้อย คนพิจิกเป็นคนพูดมาก ถึงบางคนมันนิ่งๆนะ แต่เวลามันอยู่กับเพื่อนมันพูดเป็น โอ้โห แต่ถ้าใครจะมาเป็นชาวพิจิกต้องคือพูดให้น้อย เป็นแฟนต้องพูดให้น้อย เพราะมันพูดเยอะ แต่เวลามันสนิทกับใคร อย่างที่สี่ มองตาด้วยเวลาจะคุยกับเขา เพราะเขาจะประเมินและวิเคราะห์คุณทุกอย่าง คือนักกลยุทธ์อะ อย่างที่ห้า แสดงออกด้วยการลงมือ ไม่ใช่คำพูด ไม่ต้องมาพูดให้ฟัง ฉันไม่อยากฟัง ทีนี้บอกข้อห้ามทั้งหมดสี่ข้อ หนึ่ง ผมบอกไปแล้วนะ ว่าอย่าโกหกชาวพิจิก เพราะมันจับได้ แม้แต่เรื่องเล็กๆก็ตาม เช่น มันจะหงุดหงิดแม้กระทั่งที่ ไปถามว่าคุณกินข้าวกับ คุณกินข้าวกับอะไรมา คุณบอกว่าไข่เจียว แต่จริงๆคุณกินแกงส้ม มันโกรธแค่เรื่องนี้นะ <laughs> เพราะมันรู้สึกว่าคุณไม่จริงใจ อย่างที่สอง อย่าเล่นเกม อย่าจีบซ้อน ชัดๆ ฉันจีบเธอ และได้แล้วค่อยทิ้ง จะอะไรยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ต้องแบบอย่าจีบซ้อน อย่างที่สาม อย่าทำตัวไม่ชัดเจน เพราะเขาคือคนที่เป็นดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว เขาชัดเจนมากๆ อย่างที่สี่ อย่าดูถูกอารมณ์และความรู้สึกเขา เพราะเขาอ่อนไหวมาก สิ่งที่เขากล้าและแข็งขยันข้างนอกเป็นเพียงเปลือก แต่คนพิจิกอ่อนไหวและเซนซิทีฟมาก ใจอ่อนมากๆ คนพิจิกใจดี แต่มันสร้างมาเป็นเกราะป้องกันมันเท่านั้นแหละ สิ่งที่กล้าแข็งขยันน่ะ ทีนี้ผมจะบอกวิธีการดูเนื้อคู่ของคุณนะชาวพิจิก ถ้ายังอยู่ในช่องนี้หรือใครที่เป็นแฟนพิจิกก็คือลองดูว่าใช่ตัวเองหรือเปล่า ในจักรราศีวงกลมทั้งหมดอะ ตนุคือดาวประจำตัวที่มีลอลิงอยู่อะอยู่พิจิกอะนั่นคือตัวตนของท่านนะ ตนุนะ ฝั่งตรงข้ามของท่านคือภพปัตตนิ ภพปัตตนิของท่านมีดาวอะไรอยู่ตรงนั้น จะบอกว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณ เช่นมีดาวเสาร์ คู่ของคุณเป็นคนอดทน เป็นคนมั่นคง เป็นคนชัดเจน พูดน้อย ถ้ามีดาวเสาร์อยู่ภพปัตตนินะ แต่ ดาวอื่นก็จะบอกตามความหมายของดาว แต่ถ้าท่านไม่มีดาวอยู่ในนั้น เช่นผมเองผมไม่มีดาวอยู่ในภพปัตตนิ ก็ทายได้หลายๆอย่าง ถ้าไม่มีดาวไปดูดาวเกษตรข้างล่าง ดูดาวเกษตรของภพปัตตนิก็คือ ราศีพฤษภเนี่ยมีดาวเกษตรเป็นดาวอะไร ดาวเกษตรคือดาวหก ดาวหกก็คือ ดาวศุกร์ อังคารไฟเจอศุกร์รักคือแรงดึงดูดในพลังจักรวาลนี่คือคู่ที่กลมกล่อมที่สุด ดาวศุกร์คือกิเลสและสมบัติคนหาเงินเก่งเป็นแฟนพิจิก นะ ทีนี้ ดูให้ลึกอีกนิดนึง ถ้าดูปุ๊บดูดาวศุกร์ปุ๊บคนลักษณะนิสัยของดาวศุกร์เนี่ย คือ อ่อนหวานอ่อนไหว พูดน้อยอ่อนโยนหน้าตาดีรูปร่างหน้าตาภาพลักษณ์ดีนี่คือพิจิกจะ ชอบ แต่ ถ้าดูให้ลึกกว่านั้นอีกนิดนึงดาวเกษตรมันดือคือดาวหกใช่ไหมดาวหกไปอยู่ในภพเรือนไหนอีกทีหนึ่งในจักรราศีในเรือนกำเนิด ดูสองอย่างนะเรือนกำเนิดกับเรือนจรนะเรือนกำเนิดเนี่ยดาวศุกร์ไปอยู่ในภพเรือนไหนอย่างผมเองเรือนกำเนิดดาวกำเนิดผมเอ้ยดาวศุกร์ที่อยู่ในภพปัตตานีของผมเนี่ยผมเพราะผมไม่มีดาวในใน ในภพปัตตานีใช่ไหมผมมีดาวเกษตรเอาดาวเกษตรนั้นอะไปอยู่ในภพเรือนไหนของผม อยู่ในภพลาภะ นั่นแสดงว่าอะไรคู่ผมรวย คู่ผมเป็นคนมีความประสบความสำเร็จ ดูให้ลึกกว่านั้นอีกนะ นั่นแหละ บางท่านอยู่ในภพวินาศลักษณะเนื้อคู่ของท่านเลยเป็นคนที่มีอาชีพเป็นวินาศเช่นหมอ หมอดูก็นับ ประกันคนขายประกัน อะไรอะพยาบาล รับเหมาต่อเติมเนี่ยคือภพวินาศคืออาชีพภพวินาศนี่คือดูให้ลึกนะ ผมบอกแค่คุณนะพิจิก ผมเชื่อว่าชาวพิจิกฟังผมถึงตรงนี้แหละ ทีนี้ ถ้าจะจีบชาวพิจิกเนี่ย ต้องใช้พลังความนุ่มนวลมาหลอมไฟในตัวเขา อย่าท้าทายอย่าแข่งกับเขาคุณจะแพ้ทันทีเพราะเขาคือนักกลยุทธ์ ใช้ความอบอุ่นแบบละมุนใจ ชมเล็กๆน้อยๆด้วยน้ำเสียงที่จริงใจ คู่แท้ของคุณนะ มีอยู่ห้าลักษณะ หนึ่งนิ่มนวลแต่มั่นคงพูดน้อยแต่หนักแน่น น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ไฮแฟชั่น <laughs> สอง ให้ความรักโดยไม่ต้องคาดหวัง เพราะพิจิกจะรู้สึกว่าคุณจริงใจ อย่างที่สามมีความเข้าใจในอารมณ์ของชาวราศีพิจิกบางทีมันติดอย่าไปยุ่งกับมันปล่อยมันไปก่อน เดี๋ยวมันเสร็จปุ๊บมันจะกลับมาหาคุณเองอย่าไปยุ่งในพื้นที่ส่วนตัวของเขาอย่างที่สามมีความเข้าใจในอารมณ์ของชาวพิจิกอย่างลึกๆอย่างที่สี่รักเขาในวันที่เขาไม่สวยงามที่สุด และยืนอยู่ข้างๆเขาในวันที่เขาต้องการคุณ พิจิกเนี่ยจะจำเสมอว่าในวันที่เขาอ่อนแอเนี่ยใครยืนอยู่ข้างๆเขา ถ้าวันที่เขาแข็งแรงปุ๊บ คุณไม่เคยยืนอยู่ข้างๆเขาแล้วก็จะมาตักตวงจากผลประโยชน์ของเขาอย่าหวัง อย่างที่ห้ามีความซื่อสัตย์ต่อเขาและตัวของคุณเองด้วยที่สำคัญคุณต้องเป็นตัวคุณพิจิกถึงจะรักไม่ใช่ว่าเสแสร้งไปหมดเลยเพื่อให้เขารักเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น ใครที่เกิดลัคนาพิจิก แล้วมีคู่ก็ลองดูว่ามีลักษณะแบบนี้หรือเปล่า ส่วนใครที่เกิดลัคนาพิจิก แล้วไม่มีคู่ เอ้า ทำไมไม่มีอ่ะ เขามีกันหมดนะ เอ้า ได้เหรอ ล้อเล่น ก็ขอให้มีคู่นะ คุณโชคดี ใครที่ไม่มีคู่มาคอมเมนต์ว่าโสดทีนะ ชาวพิจิกเดี๋ยวจะหาคู่ให้ ขอบคุณครับ